คือทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตมันแพร่หลายไง ดังนั้นในการคบหากันเจอกันก็เจอกันในโลกออนไลน์นะเจอกันง่าย ดังนั้นสาวๆก็มีสิทธิ์เลือก Come on, woman. สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้ว channel วันนี้ ก่อนไปทำงาน สามีให้เวลาสิบนาที
Could go
เอ่อเพราะว่า เส้นทางที่จะไปวันนี้วันจันทร์ด้วย แล้วเส้นทางที่ไปปกติเนี่ย คือฝนมันตกติดต่อกันหลายวันแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนถึงตอนนี้ฝนก็ยัง ไม่หยุดตกนะคะ ดังนั้นแล้วก็จะต้องไปทางทางอื่น ไปอีกเส้นหนึ่งที่จะอ้อมต้องอ้อมไปอีก น้ำมันท่วมไม่น่าจะผ่านได้นะคะ ถึงจะผ่านได้มันก็คงจะรถติดอ่ะนะคะ ดังนั้นแล้ว สามีเลยให้เวลาน้อยนะคะ เดี๋ยวรีบพูดรีบจบแล้วกันนะคะ คือ ป้าแก้วไปอ่านเจอ <laughs> คิวเกอร์ป้าแก้วไปอ่านเจอคอมโพสต์หนึ่งนะคะ ที่บอกว่า สาวๆรุ่นหลังๆที่แต่งงานกับต่างชาติเนี่ยโชคดี เพราะว่าส่วนใหญ่จะเจอแต่ฝรั่งที่มีฐานะ นะคะ ไม่เหมือนรุ่นเก่าๆป้าๆแบบป้าแก้วนี่เจอ ฝรั่งที่ จนนะคะ แล้วทีนี้ก็จะมีหลากหลายคอมเมนต์เข้ามาเอาความคิดป้าแก้วก่อนนะคะความคิดป้าแก้วก็คือ ไม่ว่าจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่ป้าแก้วขอแยกออกเป็นแบบนี้คือรุ่นรุ่นเก่าๆเนี่ย ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตยัง ไม่แพร่หลายเอาเอาเอายุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่เข้ามาก่อนดีกว่านะคะยุคนั้นก็คือต้องไปเจอกันที่เมืองไทยคือต้องเจอกันที่เมืองไทยจริงๆนะคะจะเจอกันด้วยวิธีไหนก็ตามแต่นะคะ ดังนั้นแล้วเราก็ไม่รู้นะคะว่าฐานะอะไรเขายังไงแต่เพราะว่าอยู่ที่ ที่เมืองไทย เขาก็เปย์เปย์เราดีนะคะก็นู่นนี่นั่นดีแต่ว่า รุ่นรุ่นก่อนๆเนี่ย ฝรั่งเวลาเขา เขามาพบรักเราแล้วเขาจะ ไม่เกี่ยงงอนค่าสินสอดนะคะเขาก็จะ มาสร้างบ้านมาให้ค่าสินสอดมาแต่งงานใหญ่โตนะคะ แล้ว ทีนี้ แต่แต่แต่สมัยก่อนก็อาจจะ แค่จดทะเบียนสมรสแล้วก็พามาอยู่ต่างประเทศนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้เพราะว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต เราก็ไม่รู้แล้วก็ท่านท่านเหล่านั้นก็ไม่ได้มาเล่าอะไรให้เราฟังแต่ทุกวันนี้ สาวๆทุกวันนี้ก็คือที่ บอกว่า ได้ฝรั่งที่มีฐานะ อันนี้มันก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าทุกประเทศ มันก็มีทั้งจนทั้งรวยแล้วแต่วาสนาว่าเราจะเจอกับประเทศประเภทไหนนะคะ แล้วหลายคนก็จะบอกว่า ทุกวันนี้ฝรั่งงี่เง่าไม่ค่อยจ่ายค่าสินสอดสักเท่าไหร่นะคะ คือทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตมันแพร่หลายไง ดังนั้นในการคบหากันเจอกันก็เจอกันในโลกออนไลน์นะเจอกันง่าย ดังนั้นสาวๆก็มีสิทธิ์เลือกนะคะมีสิทธิ์เลือกว่าเฮ้ยใครอย่างนั้นเฮ้ยใครอย่างนี้ ดังนั้นแล้ว ตัวเลือกมันมีให้เยอะกว่าคนสมัยก่อน แล้วสาวๆสมัยนี้พอหลังจากที่เจอกันแล้ว บางคนก็อาจจะได้ค่าสินสอดเยอะบางคนก็อาจจะไม่ได้ค่าสินสอดซึ่งก็คงไม่แตกต่างจากคนรุ่นก่อนๆนะคะแต่สาวๆสมัยนี้พอเข้ามาปุ๊บ ใช่ไหมคะ เอ่อเขาก็ให้เรียนเพิ่มเติม คุณต้องเรียนรู้ภาษาแต่คนคนสมัยก่อน ก็ไม่ได้เรียนเพิ่มเติมไม่ไม่ได้บังคับให้เรียนเหมือนทุกวันนี้นะคะไม่ได้ผ่านการเทสแค่จดทะเบียนสมรสทำวีซ่าแล้วก็ตามสามีไปเลยซึ่งมันไม่ได้ยุ่งยากเหมือนทุกวันนี้นะคะ ดังนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนหรือสมัยนี้ ข้อดีมันก็มีข้อเสียมันก็มีดีแต่ว่า ชีวิตคู่นะคะไม่ว่าจะร่ำรวยหรือว่าจะยากจนยังไง เราไม่ได้เลือกที่เงินทองใช่ไหมคะ คุณต้องเลือกที่ความรักคุณเจอกันปิ้งปังเฮ้ยรักเจอเฮ้ย ไปเลยแต่งงานจดทะเบียนสมรสพาลูกเต้าย้ายไปอยู่เมืองนอกเลยใช่ไหมคะแล้วก็ สมัยก่อน ติดต่อทางครอบครัวจะยากจะเขียนจดหมายซึ่งป้าแก้วป้าแก้วก็ยังชอบในการที่จะเขียนจดหมายนะคะแต่เขาไม่นิยมกันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเขียนจดหมายส่งไปให้ใครนะคะคือ มันเป็นความรู้สึกคลาสสิกคลาสสิกมากนะคะการเขียนจดหมาย แล้วก็ส่งไปก็รอนะคะก็นั่งรอว่าเขาจะได้รับเมื่อไหร่เอ้ยเขาจะตอบมาเมื่อไหร่เอ้ยครอบครัวจะตอบมาเมื่อไหร่ซึ่ง ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารักนะคะ แต่ทุกวันนี้เฮ้ยคิดถึงเหรอพอคิดถึงก็โทรเลย โทรโทรเสร็จแล้วก็เห็นหน้ากันเลยนะคะเห็นหน้าลูกหลาน นะคะว่าเป็นยังไงความเป็นอยู่เป็นยังไง ซึ่งมันแตกต่างกันมากนะคะ ดังนั้นแล้วคนป้าแก้วคิดว่านะคะคนสมัยเนี้ย รอไม่เป็น รอไม่เป็นเพราะอะไรเพราะว่าชีวิตทุกอย่างมันง่ายไปหมดไงคะ คนสมัยก่อน ก็จะ ใจเย็นเพราะว่ารอ รอได้ไงคะ ก็จะรอรอสามีค่ะสามีมาป่วน แกป่วน โอเค ตอนนี้คือเจ็ดโมงยี่สิบห้า <laughs> คนสมัยก่อนก็จะ รอได้เย็นเป็น เพราะอะไรเพราะสถานการณ์บังคับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เย็นหรอกแต่มันทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องรออย่างเดียวนะคะสมัย <coughs> ทุกวันนี้ ไม่จำเป็นต้องรอนะคะคิดถึงหรอคิดถึงก็โทรหาโทรหาก็ได้คุยกันก็ได้เห็นหน้ากันนะคะสมัยก่อนจะส่งเงินแต่ละทีเนี่ยต้องเขียนจดหมายล่ายาวเป็นหน้ากระดาษ เอ สี่ นะคะว่าคนเล่าทางครอบครัวเป็นอย่างไรอย่างไงนะคะ พ่อแม่ก็จะให้คนเขียนจดหมายให้ เป็นยังไงเล่าไปนะคะเล่าความเป็นอยู่เป็นยังไงแล้วตบท้ายด้วยการขอเงิน <laughs> ซึ่งเรื่องนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนหรือสมัยนี้ เรื่องเงินนะคะก็ยังเป็นอะไรที่สำคัญ ใน ใน ชีวิต นะคะวนเวียนในชีวิตของเมียฝรั่งอยู่นะคะ ค่ะเขาแกอวดแกอวดไอ้ที่ตาตาโลเป็นเอ่อ ของทหารแกนะคะนะ ดังนั้นแล้ว พูดถึงไหนงงสามีมาป่วนงง <laughs> ที่รัก I don't know what we on about go away
Come on.
อืมโอเค go go เอ่อ ดังนั้นแล้วเงินก็เป็น <coughs> ส่วนสำคัญที่มาวนเวียน ที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือเงินนะคะที่มาวนเวียนในชีวิตของเมียฝรั่ง นะคะ <coughs> ดังนั้นแล้วป้าแก้วก็อยากจะฝากว่าไม่ว่าจะเป็นเมียฝรั่งรุ่นก่อนหรือเมียฝรั่งรุ่นนี้มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเมียฝรั่งรุ่นก่อน เอ่อจะได้แต่ผัวจนหรือคนรุ่นนี้จะได้แต่ผัวรวยมันไม่ใช่นะคะมันก็จะมีคะเข้ากันไป แต่เราไม่รู้เอง ทุกวันนี้ที่เรารู้ก็เพราะว่าเราได้ผ่านอินเทอร์เน็ตได้อ่านคนมาโพสต์คือคือการสื่อสารการอะไรมันเยอะขึ้นนะคะ อะค่ะดังนั้นแล้ววันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้นะคะมี ผู้ชายบางคนมาเร่งนะคะ <laughs> เอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปทำงานแล้วสวัสดีค่ะ
ป้าแก้วchannel สวัสดีค่ะ